25 ธันวาคม 2563 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีปิดการฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ KSL River Care ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง โดยนายจีรเกียรติ ภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ร้อยตรีพงศธร สิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีปิดดังกล่าว ทั้งนี้ นางรัชนี โพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานผลการดำเนินงาน